ดอกสะเบงนี้สีชมพู
คนเข้ากลุ่มน่าจะเยอะอยู่
นะ ใช้คอนแทคระเบิงสิล่ะพี่น้องตาแดง
ใช้ชาร์จเสียบแล้วมันบ่
เหมือนกัน
มันจะไปแวะซื้ออยู่
โอ้ย
ใส่ชาร์จอันเดียวใช้ทั้งคันคุณ
ไม่จะไปแวะซื้ออยู่ ไปซื้อไม่ซื้อสามสายก็เสียสามสาย
พี่น้องอย่าฟ้าวท้วงเด้อ ตาแดง
ใช้เพจจักรพันธ์เหรอ
แม่น
อืม
มันคือบ่ขึ้นวะ
อืม
เด้งอยู่นะของเขาน่ะ
มันไม่เจอ
แล้วแต่คน
อุ๊ยนี่ไง
นั่นดี แต่มันบ่ตึงว่ะ
สวัสดีหนึ่งร้อย
บดีมันจะตึง
สี่สิบท่านครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับ ขออนุญาตพี่น้อง ขอความร่วมมือพี่น้องอย่าแชร์ลงใน
ใน
กลุ่ม
แชท
กลุ่มบ้าน
ว่า
นะครับ อย่าแชร์ลงในแชทเด้อ ไม่งั้นมันจะปิดกั้นนะครับ อ้า ดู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  ลูกสาว ลูกสาว
เด้
เฮ้ย
กล่องของมึงอ่ะ
เฮ้ย โอไมครอน
โอ๊ย
โอไม
โอไมครอนหัวดำตัวขาวนู่นยูนิคอร์น
อันอัน อันอีดำๆนี่โอไมครอน
ตัวใหญ่เห็นคนสวย
อันนั้น อันนั้น
น้องคนสวย
อันนี้น้องยูนิคอร์น
ไม่น้องชื่อน้องชมทุ่ง
แล้วก็อันนี้คือน้องคนสวย นะ
ของขายอะไรบ้าง
เบิ่ง ต้นไม้หมดแล้ว
ของขาลูกมันนั่น
เออ มันอันนี้
อย่าง
บายบายลูกสาว
อันนี้น้อง
ของขาลูกเก็บ
ชมทุ่ง
น้องอะไรนะ
ชมทุ่ง
ยูนิคอร์น
ยูนิคอร์น
อ๋อเหรอเปลี่ยนชื่อแล้วเหรอ
อืม ยูนิคอร์น
มันยูนิคอร์นอยู่แล้ว
อ๋อเหรอน้องคอนเหรอ
ต้นไม้บ่ยังแท้กูว่าเนี่ย ต้นไม้บ่เหลือข้อยว่า <laughs>
อ๋อนี่
สวัสดีครับ น้องโอเมตัวตายตัวเท เออ เชื่อม ลงเชื่อม เดี๋ยวบังแดดก่อน
ร้อน
มือบ้านกับห่อนกับ
คุณมากเลย
บ่
ตอนที่เราออกมาเลย
อาทิตย์หน้า
บังแดดไปก่อน
เขาพูดกับเมียเป็นเองเลยถ้าเรา
มันค้างค้างแล้วมันก็ซวดซัดซวดซัดกันบ่
เรียน
สามร้อยกว่าท่านครับผม เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เข้ามาเด้อ เดี๋ยวขออนุญาตปักหมุด เพจ เอ้ย ปักหมุดลิงก์ เอ่อ งานคืนนี้ก่อนนะครับ พี่น้องเข้ามาก่อนเดี๋ยวสิมีแนวเว้าสู่ฟังอยู่
เตรียมกางเกงขาสั้นเนาะ
ไม่ก็ไปอันนี้เลยผู้ใด
เออถ้าไปซื้อ
ชุดว่ายน้ำไง
บัวบ่
แมนทุกคนล่ะ
ก็เดี๋ยวเราไปแวะเบิ่ง
เสื้อนะเราเสื้อทีมอยู่แต่ว่ากางเกงน่ะต้องเตรียม
อ้ายเดี๋ยวซื้อให้ ปักหมุดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ คืนนี้ให้กำลังใจทีมงานเด้าฟ้าปีนปะทะซานเล้าครับ เออ ทีมงานเด้าฟ้าปีนปะทะซานเล้าบันเทิงศิลป์ครับ ผู้ใดบ่ทันซื้อบัตรครับ บัตรราคา หนึ่งร้อย บาทนะครับ กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เออ ตอนนี้พี่น้องกำลังเริ่มเข้าไปปูสาดกันแล้ว เออ เดี๋ยวมื้อแลงนะครับก็สิไลฟ์กลุ่มเปิดอีก ไปฮอดก็สิซ้อมไลฟ์ให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ ลางเที่ยมันปิดกั้นพี่น้องอาจจะบ่เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผู้ใดที่เข้ามาแล้วเห็นแล้วต้องฟ้าวซื้อไปเลยนะครับ ซื้อให้กำลังใจทีมงานซานเล้าเด้อ ครอบครัวซานเล้าไปเด้อมื้อนี้เด้อนะครับ ยกคาราวานความสุขไปนะครับ วันนี้มีเพิ่ม เพิ่มเติมมาอีกหนึ่งคนก็คือน้องอวบนะครับ เสร็จสิ้นภารกิจแล้ว น้องอวบว่างแล้วนะครับ อืม ก็สิไปม่วนซื่นโฮแซวนำกันมื้อแลงเด้อนะครับ กับในธีมอิหยังเกาะ
ชุดว่ายน้ำ
เกาะสวรรค์
เกาะสวาทหาดสวิว
เกาะสวรรค์ หาดสยิว
เกาะสวรรค์หาดสยิว
สวิว
ไปเบิ่ง
มันสิเป็นจั่งใดพี่น้องท่าเบิ่งเด้อ ไปถ่าแล้วครับ ผู้ใดบ่ทันได้ไปถ่าซื้อบัตรกดลิงก์ข้างล่างนะครับ ซื้อบัตรกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ บัตรหนึ่งใบเท่ากับหัวใจหนึ่งดวงนะครับ ผู้ใดอยากให้หลายกว่านั้นก็ส่งนะครับ อ่า อิหยังก่อคืออันนั้น น้ำใจเล็กๆน้อยๆทีมงานศิลปินเราได้เด้อ สำหรับบันเทิงศิลป์นะครับ หลายผู้หลายคนมื้อนี้ไปหมดนะครับ ว่าสิเป็นพี่เมย์ก็ไป อาโน่ก็ไป แล้วก็น้องเอิร์ธ น้องอวบไปนะครับ อืม อยากให้กำลังใจศิลปินของท่านผู้ใดก็ส่งกำลังใจผ่าน อ่า ผ่านเฟซส่วนตัวหรือผ่านมาในเพจก็ได้นะครับ เดี๋ยวแอดมินเราจะประสานงานให้ติดต่อให้อีกรอบหนึ่งนะครับ เออ
แล้วก็เริ่ม
น้องอาโน่เล่นดีมีลูกอย่างนี้ มีลูกเล่นสุดยอดเลยว่าซั่นมื้อคืน มื้อแลงนี่คักกว่าเก่าเดะพี่น้อง
มื้อแลงนี้มาเบิ่งใส่ชุดว่ายน้ำ
มื้อวาน มื้อวานนี่แบบเก่งๆ อืม มื้อนี้นี่ เพราะว่าในธีมชุดว่ายน้ำอยู่แล้วมื้อเนี่ย ก็คือแบบฟาดกันฟาดฟันไปเลยมื้อเนี่ยอืม
สุดท้ายแล้ว
ดาวฟ้าปิ้นกับดาวฟ้าปิ้นโลดมื้อเนี่ย บอกเลยซานเล้ายกคาราวานไปเนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วเป็นการแสดงสิเป็นจั่งใดพี่น้อง เตรียมหัวรัดไว้เลยเตรียม
อยู่ ไม่ได้สั่งเลย
ท้องแข็งไว้เลยมื้อเนี่ย อืม จะเป็นสไตล์ซานเล้ามื้อนี้ซานซานเล้าสไตล์อั่นแกงสไตล์ม่วนสไตล์จับจูดเออไปทุกที่ว่าซั่นพี่นี้นะครับขอบคุณพี่นี้นำเด้อนะครับสำหรับมาลัยน้ำใจนะครับหมานหมานนำอั่นนำน้องเด้ศูนย์เจ็ดหมานนำน้องมื้อวานนี้นะครับขอบคุณหลายๆนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมาลัยจากพี่นี้ค่ะ
นะ
ค่ะแต่พี่นี่เยอรมันใช่ไหม
กองกันเอเลียดอยู่ข้างหลังพี่น้องอืมไปรอแล้วว่าซั่นมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับมาให้กำลังใจทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับรูปแบบการแสดงม่วนซื่นโฮแซวแน่นอนมื้อนี้นะครับเออเบิ่งซานเล้าแล้วเบิ่งเด้าฟ้าปี้นแล้ว
ว่าจะชี้นี่ไง
มีแต่หัวมีแต่ความสุขนะครับผม
แบบไหน แบบ
ใครอยากซื้อบัตรกดลิงก์ด้านล่างเลยนะครับบัตรคืนนี้นะครับบัตรคืนนี้เด้พี่น้องบ่แม่นบัตรซานเล้าเด้บัตรของเด้าฟ้าปี้นนะครับบัตรของคืนนี้นะครับเด้าฟ้าปี้นปะทะซานเล้านั่นบอกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว แม่น
นะครับม่วนซื่นโฮแซวเที่ยวก่อนน่ะไปสองแม่ลูกเที่ยวนี้ยกไปหมดเลยเออเที่ยวนี้ยกทีมงานซานเล้าไปหมดเลยนะครับ
แม่นเลย แต่ว่าคิดว่าน้ำน้ำแข็งเป็นไทยอันตรายเลย
<laughs> บ่รู้ล่ะเออบ่ทันอยากเว้าไว้ก่อนผู้ใดอยากเบิ่งก็คือซื้อบัตรก่อนกดลิงก์ก่อนเนี่ยสามร้อยกว่าคนเนี่ยไปไปช่วยกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับมื้อคืนก็ทีมงานหนึ่งรุ่งทิวานะครับเอ่อพันกว่าคนอยู่เนาะนะครับให้กำลังใจบ่ว่าสิเป็นทีมงานบ้านนะครับบ้านต่างๆบ้านรักต่างๆก็ช่วยดันบัตรแจกบัตรช่วยกันนะครับขอบคุณหลายๆเด้อนะครับมื้อแลงนี้ผู้ใดอยากแจกบัตรหรืออยากมอบกำลังใจทีมงานเด้าฟ้าปี้นก็สามารถนะครับร่วมแจกบัตรเป็นผู้สนับสนุนได้เลยนะครับทักเข้าไปในเพจเพิ่นได้เด้อนะครับผมทั้งบ้านฮักหรือส่วนตัวนะครับสามารถทักเข้าไปในเพจของเนี่ยกดลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับผม
ที่กรุงเทพมาจากวัน
อืม ซอยกันนะครับศิลปินบ้านเฮาซานเล้าบันเทิงศิลป์ไปนี่นะครับอืออย่าให้ขายหน้าขายตาเดะเฮามาตรฐานเฮาต้องแบบต้องเป๊ะเด้พี่น้องเออทีมงานเฮานะครับการแสดงนี่ก็สิเปลี่ยนแปลงนะครับสคริปต์เฮาก็สิเปลี่ยนไปบ่ให้พี่น้องแบบว่าอ่า
ชุดหล่อสวย
จำเจ
จำเจพี่น้องเบิ่งมื้อคืนแล้วในรูปแบบของมื้อมื้อนี้ก็สิเป็นอีกแบบใหม่นะครับเออไปหม้องอื่นก็สิเป็นอีกแบบแบบหนึ่งนะครับเฮาสิพยายามแบบหมุนเวียนบ่แม่นว่าไปแบบนี้ต้องร้องอันนี้ต้องอันนี้อันนี้บ่นะครับซานเล้าเราเฮ็ดได้ตามทุกสถานการณ์อยู่แล้วนะครับอืมมาแบบใดเราก็เล่นไปแบบนั้นนะครับขอแค่ว่าพี่น้องซื้อบัตรให้กำลังใจนะครับทีมงานเด้ออย่าถิ้มอย่าปะนะครับซื้อแล้วจ้าว่าซั่นเดินทางปลอดภัยครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับผม ซื้อบัตรจองตั๋วให้กำลังใจนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราสิไปแวะเบิ่งชุดจักคราวก่อน เออ ไปเรียกชุด เรียกชุดว่ายน้ำเบาๆก่อนมื้อแลงเนี่ย อือ จักสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ บ่ บ่อยากเว้าไปหลายแต่คิดว่าน่าจะม่วนอยู่ดอก คิดว่าน่ะ เอ้า ซื้อบัตรจองตั๋วให้กำลังใจกันนะครับ ไปรอแล้วจ้าว่าซั้นผู้ใดไปรอแล้วขอบคุณพี่น้องเด้อนะครับ มาอุบลอีกแล้วนะครับ อืม ซานเล้าบุกอุบลนะครับ ฝากพี่น้องนำกับไลฟ์ สตรีมมิ่งไลฟ์ของเด้าฟ้าปีนนะครับ กดลิงก์ด้านล่างเลย ซื้อบัตรนะครับ ซื้อบัตรกดลิงก์ด้านล่าง ผู้ใดอยากสนับสนุนบัตรทีมงานก็กดลิงก์ด้านล่างเด้อนะครับ บอกแจ้งไปเลยห้าบาท สิบบาท ยี่สิบบาท ซอยกันนะครับ พี่น้องครับ ซอยกันเนาะนะครับ อืม มื้อ มื้อคืนก็ขอบคุณมาลัยน้ำใจจากบ้านฮักนะครับ จากทุกๆบ้านเลยนะครับ ขอบคุณรางวัลน้ำใจเด้อ แล้วก็ส่วนตัวมาอีกว่าสิเป็นของ อ่า อีแม่สมหมายเนาะ มาให้กำลังใจพี่เมลีนะครับ พี่เดวิดใช่ไหม พี่เดวิด
พี่อ้อย
พี่อ้อยนะครับ
น้องหนึ่งแอดมินหนึ่ง
แอดมินหนึ่งนะครับ น้องหนึ่งด้วยนะครับ
บ้านด้วยทั้งหมด
แล้วก็ผู้ใดคือของบ้านนะครับ ของบ้านขึ้นมีบ้าน อ่า
เติมฝา
นี่เราสื่อใจดำ
อ่าเติมฝัน
อ๋อเชีย
บ้านอ่า แฟนคลับ เจ เค พี Mansion แล้วก็บ้าน เจ เค พี Official
บ้านฮักด้วย
นะครับ แล้วก็บ้านฮักจักรพันธ์นะครับ
บ้าน
มื้อคืนขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ขอบคุณหลายๆ มื้อแลงนี้นะครับ เออ ผู้ใดอยากให้รางวัลน้ำใจนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาใน
แต่บ่สูตร
ในเพจได้เลยนะครับ สิให้ศิลปินบ่แม่นว่าสิให้แต่บูธเดะ อยากให้น้องเอิร์ธ อยากให้พี่เมย์ อยากให้อาโน่ อยากให้น้องอวบนะครับ สามารถทักบอกได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราสิเป็นธุระ เป็นทะรุให้นะครับ
ทะเบียนอะไร ไม่ใช่ว่าสี
ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณหลายๆครับ
หน่อย
ขอบคุณที่ติดตาม
เรา
หกสิบสองซ้ำ
เรา
นะครับ ผลงานเพลงเมื่อกี้ปล่อยไปแล้วนะครับ กับ
รวม
บอก
บ่เข้าข่ายว่าหลายใจนะครับ ข้าวสารแลนด์ฝากพี่น้องกดเข้าไปฟังเด้อใน YouTube นะครับผมพิมพ์คำว่า
บอก
อ่า บ่เข้าข่ายว่าหลายใจนะครับ ผลงานก่อนลำนะครับ หาหมอลำนะครับ ห้า หาหมอลำหนุ่ม
จะ
นะครับ โปรเจกต์ของ อ่า ข้าวสารแลนด์นะครับ ฝากพี่น้องไปนำเด้อนะครับ เมสซี่ไปบ่มื้อนี้เมสซี่บ่ได้ไปนะครับ แยกทางกัน มื้อนี้แยกทางกันกับเมสซี่ เมสซี่ไป
มือจังสิบอก
ไป อ่า
แต้ว
ให้เขาเขาเงิน
ไปของพี่แต้วนะครับ เสียงแจ๋วนะครับ
เดือนซื้อเขาลงกองเลย
มื้ออื่นจั่งสิได้พ้อกันนะครับ
เดี๋ยวผมใจกันไป
เราใจเดือนที่เราบอก
ทานข้าวยังคะ ยังไม่ได้ทานข้าวเลยครับ เดี๋ยวว่าจะพากันไปแวะทานข้าว
ก็บอกก็ไม่กับเกี่ยวที่ไหน
แล้วก็ไปหาซื้อชุดแล้วก็
มองมอไซค์ผมเป็นผู้ใจแล้วแม่
ค่อยจะแวะเข้าไปนะครับ เดี๋ยวไปแวะกินข้าวกินน้ำกันก่อนนะครับ ทีมงานเรานะครับ
เนี่ย
ผู้ใดบ่ทันได้เข้ากลุ่มเด้อกดลิงก์ด้านล่างนะครับ
นั่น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 
ให้กำลังใจกันมื้อแลงนี้นะครับ
โทรศัพท์ก็กระจายไป
อย่าให้บอกดู๋เดะ เออ ทีมงานเราอย่าให้บอกดู๋เดะนะครับช่วยกันนะครับ
เขาเออ
มื้อเช้าก็บอกทีมงานบ้านทุกทุกบ้านแล้วนะครับ
เดี๋ยวพาเน็ต
อืมช่วยกัน
เดี๋ยวพาเน็ตเออนี่นะ
มาให้กำลังใจช่วยกันนะครับ ซานเล้าไปหม้องใด ก็อยาก บ่มีหยังดอกพี่น้อง อยากให้พี่น้องไปนั่งปูสาดแม่นบ่ มันเป็นคือกำลังใจเดะนะครับ มันคือกำลังใจ
นี่เราบอกว่าจะ
คันพี่น้องเราหลายเราก็ส่วงใจ เราก็สำบายใจ เล่นอิหยังออกไป เว้าอิหยังออกไป นำเสนออิหยังออกไป ก็มีแต่ม่วนแต่ชื่น เพราะมีแต่ไทบ้านเรานะครับเนาะพี่น้องแม่นแม่นเดะ
ยังเอา
กำลังใจหลาย
ว่ามาเข้าห้องน้ำ
นะครับพี่น้องไปหลายกำลังใจมันหลาย
ว่าสิซิทอัพว่าซั่น
นะครับเล่นอิหยังมันก็ม่วนเดะคนเรา
เลยโทรหา
กินน้ำชาอยู่สบาย
เนาะนะครับ อันนี้ล่ะคือสิ่งที่อยากให้พี่น้องไปให้กำลังใจ
ค่ะ
ซิทอัพ
นะครับ เป็นหยังคืออยากให้ไปให้กำลังใจที่มาซานเล้า
โทรหาแม่ ลืมไปจั่งใด หลายเรื่อง
คืออยากให้กำลังใจศิลปินในซานเล้าซุผู้ซุคนนะครับ
เออ
พี่น้องเราไปหลาย
โทรหา
ไปนั่งท่าซึบลึบสับลาบหลาย
โอ้ยแล้วฟัง
เราก็มีแรงกำลังใจที่สิเล่นนะครับ อือ คันพี่น้องบ่ไปให้กำลังใจ เออ คันพี่น้องบ่ไปบ่ซื้อบัตรบ่ให้กำลังใจช่วยซานเล้า บ่ได้ไปบ่
โทรเขาให้เฮ็ดแหน่
บ่ไปจักคนจั่งซี้ โอ๊ย
โอนไปให้
หน้าลาเซเวแหล้วหมู่ข้อย เล่นหยังออกไปพี่น้องก็สิบ่ม่วนบ่ชื่น เงียบเหงา นะครับ อืม พี่น้องไปหลาย กำลังใจหลาย เราก็มีแรงที่สิเล่นหลายนะครับ
อันนี้ต้อง
ม่วนม่วนครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ย
<laughs>
เว้า
เอาขอบคุณพี่น้องครับ ขออนุญาตเดินทางต่อนะครับ เดี๋ยวไปฮอดพู้นแล้ว อ่า ช่วงซ้อม ช่วงกลุ่มเปิดเดี๋ยวสิไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเด้อ นะครับ ไปแล้วนะครับ